อาหนิงนิรุตติ์เลี้ยงไส้เดือนเป็นอีกอาชีพ หลังว่างจากงานละคร สำหรับใครที่ได้ติดตามอาหนิง คงพอทราบมาบ้างแล้ว ชีวิตของนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านนี้เลือกหันหลังให้กรุงเทพ แล้วย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่จังหวัดจันทบุรี เวลาต้องทำงานในวงการบันเทิงก็เลือกขับรถไปกลับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นอยู่จนมาถึงปัจจุบันความเสมอต้นเสมอปลายเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมุมมองชีวิต ทัศนคติต่อเรื่องรอบตัว รวมถึงการทำงานด้วย ซึ่งณครั้งหนึ่ง นิตยสารแพรวมีโอกาสสัมภาษณ์อาหนิง และได้ข้อคิดหลายอย่างมากที่เป็นประโยชน์ วันนี้จึงได้ลิสต์เป็นข้อๆมาให้ได้รู้กัน บอกเลยว่าแต่ละข้อนั้นนอกจากจะทำให้ปลาบปลื้มกับอาหนิงมากขึ้นแล้วยังสะท้อนกลับมาให้เราได้คิดตามถึงการใช้ชีวิตมากขึ้นอีกด้วย ถ้าว่างจากการถ่ายละครผมก็จะกลับไปทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ผลิตน้ำมังคุด ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงไส้เดือน กิ้งกือ ซึ่งจะบอกว่าไส้เดือนผมนี่สตาร์ทกิโลละห้าร้อยเลยนะ แล้วก็มีต้นไม้เพิ่มด้วย กินอยู่กับสิ่งที่เราเองทำเอง เหลือค่อยส่ง เป็นชีวิตที่ง่ายๆไม่ทำงานเกินกำลังร่างกาย พักผ่อนให้พอเพียงกินให้อิ่ม อาหนิงนิรุตติ์สิริจรรยา ชีวิตที่มีความพอเพียงพอดี หนึ่ง เมื่อใดที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีความรับผิดชอบ สามารถแยกแยะระหว่างดีหรือไม่ดี ควรหรือไม่ควรได้แล้ว เราควรระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอยู่ตลอดเวลา โดยการไม่ทำร้ายสังคม และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและตราบใดที่นำการดำเนินชีวิตกับการทำงานมาใช้ด้วยกันได้ทุกอย่างก็มีความสุข สอง จุดเริ่มต้นของความสุขอยู่ที่การค้นหาตัวเองให้พบ ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนใกล้จากไปยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เพราะติดอยู่กับความหลง หรือติดอยู่กับกระแสอะไรก็ตาม ผมก็เช่นกัน เคยถูกชักจูงจากสังคม จากเพื่อนให้ไปทำงานหลายๆอย่างแต่ไม่ว่าทำงานอะไรก็ตาม ต้องทำด้วยความชอบ จึงจะประสบความสำเร็จ และต้องรับผิดชอบต่องานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สาม ในขณะเดียวกันก็ไม่มีงานไหนราบรื่น อาหนิงเล่าว่า ไม่มีหรอกที่ตัวเราจะไม่เครียด หรือไม่มีความทุกข์ หรือไม่หงุดหงิด อยู่ที่ว่าแก้ไขให้ดีขึ้นได้ไหม จึงจะไม่ได้ทั้งหมด ถึงจะไม่ได้ทั้งหมด แต่อย่าเร็วลงก็เท่านั้นเองนั่นคือการดำรงชีวิตอยู่ สี่ เมื่อผมเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ได้ไปถ่ายหนังตามสถานที่ต่างๆ จึงค้นพบว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบทำงานอิสระและไม่จำเจ ไม่มีเวลาทำงานเป็นเวลา และไม่เครียด ทุกคนในกองถ่ายเป็นเพื่อนกันหมด ตั้งแต่นั้นผมก็ติดอยู่กับงานแสดงมาตลอด ซึ่งไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม เราต้องทำตัวให้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยการเอาตัวรอด เพราะการเอาตัวรอดไม่ใช่วิถีทางที่ถูกต้องกับทุกอย่าง ห้า การจัดระเบียบวินัยให้กับชีวิต ไม่ใช่รับผิดชอบในการทำงานดี แต่ไม่ดูแลตัวเอง ในเมื่อพ่อแม่ให้ร่างกายมาครบ สามสิบสอง ประการ ก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องมีวินัยในตัวเอง